สวัสดีนะครับพี่น้องปองปายนะสุผู้สุคนเนาะทางฝั่งไทยและฝั่งลาว นะทางต่างประเทศก็ดี นะทาง จีนก็ดีมาเลเซียก็ดีสิงคโปร์ก็ดีนะทางเกาหลีไต้หวันก็ดีเด้อแล้วก็สวัสดีไปทาง ลูกเต้าเหล่าหลานลูกศิษย์ลูกหาสุผู้สุคนนะ <coughs> เมื่อนี้บ่มีหยังหลายดอกนะ สิมาบอกเรื่องการสร้าง สร้างหนังสร้างคือสร้างลานถ้ำแห่งนี้นะ สร้างให้คนได้มากราบมาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ สร้างพญานาคสร้าง เทพก็ดีสร้างพระก็ดีนะนี่การสร้างแต่ตอนนี้กำลังจะสร้างองค์เจ้าพ่อนินปกรณ์เจ้าแม่มายาวดีนะพญานาคดำพญานาคขาวนะ เจ้าพ่อนินปกรณ์คือไผเจ้าพ่อนินปกรณ์นี่ก็คือนะเป็นบุตรแห่งปู่ดำคำแสนสิริจันทาวสันพันวาเนี่ย <coughs> นะคือมาบอกลูกเต่าเราหลานลูกศิษย์ลูกหาผู้มีจิตใจใสศรัทธานะครับ วันนี้สิมาปล่อยตัวเด็ดปล่อยตัวดีแล้วพี่น้องเอ้ยนะ มีคนถามเขามาหลายว่าอาจารย์ได้ตัวใดน้องวดนี้นะ อันนี้นะคือเฮาสิไปบอกให้เขานะ เลิกเล่นการพนันเล่นหวยมันก็บอกบ่ได้ดอกมันเป็นความชอบส่วนตัวนะ ในเมื่อบอกให้เขาเลิกบ่ได้เนาะเฮาก็มีแนวทางนะแนวทางนะเพื่อบางคนเพิ่นอยากได้นะแนวทางเอาไปเสี่ยงนะเสี่ยงไทยรัฐบาลไทยเฮานี่ล่ะนะ คันผู้ใดมักก็ให้จัดนะครับเนาะเอาไว้เป็นท้ายคลิปเนาะจะได้บอกนะนะท้ายคลิปเด้อต้องต้องติดตามได้ถ้าบ่ติดตามบ่เห็นเนี่ยนะ กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะเพื่อจะได้ติดตามคลิปดีๆนะจากอาจารย์เจ๋งอาจารย์อุ้ยเนี่ยทางทางช่องวังนาค Channel นะ หรือว่าตาม Facebook ก็ดีนะอาจารย์เจ๋งบารมีธรรมนะ นะทาง TikTok ก็มีนะ ติดตามกันไปนะแต่ว่าคนนี่มักมักมักหลายมันมักตัวเด็ดมักตัวดีนี่แหละนะหลายคนนะทั้งครูบาอาจารย์ก็ดีเพิ่นก็ได้แล่นหาเสาะหา ตัวเด็ดตัวดีแต่ละงวดเนี่ยเพื่ออย่าง เพื่อเพิ่นเอามาให้ลูกศิษย์ลูกหา เอฟ ซี ลูกเต้าเหล่าหลานทุกคนนะให้ได้ไปเสี่ยงโชคกันเพื่อจะได้มีโชค มีโชคได้ก็ไปร่วมสร้างนะ สร้างวัดสร้างว่าก็ดีสร้างลานถ้ำนะแต่ละสำนักเนาะครูบาอาจารย์เพิ่นก็เฮ็ดกันนะทางเราก็มีเหมือนกันนะ ปกตินี่ก็จะบอกใน ในกลุ่มนะจะเป็นกลุ่มไลน์กลุ่มไลน์เฉพาะลูกศิษย์ลูกหานะกลุ่มไลน์สำหรับผู้ที่มีจิตใจใส่ศรัทธา ในโตครูบาอาจารย์อาจารย์จริงอาจารย์อุ้ยนะครับเนาะ แต่ว่า เพิ่นมาบอกนะมาบอกว่าให้เขาฮู้ให้เขาเห็นกันสุผู้สุคนบางคนเนี่ยเขาไม่เห็นเขาไม่รู้จักช่องของอาจารย์เจ๋งอาจารย์อุ้ยก็มีแต่ถ้าเราได้เอาลงโซเชียลแล้วมีการแชร์ออกไป แชร์ออกไปเขาอาจจะเห็นก็ได้ผู้ที่เพิ่นอยาก อยากมาหาอยากมาเป็นศิษย์อยากมาเป็น เอฟ ซี จังซี่ ก็เลยต้องได้เอามาลงทางช่อง YouTube ก็ดีทาง Facebook ก็ดีนะ ให้คนได้ฮู้จักเนาะอาจารย์อุ้ยอาจารย์เจ๋งบารมีธรรมนะครับ ญาณบารมีปู่ภุชงคราเทพนาโคเจ้าย่านาคินีศรีปางตานนะแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพยดาอีกหลายหลายพระองค์นะ นับถือพระบอก็นับถือพระนะพระมามาก่อนนะ คุณพ่อแม่คุณพ่อแม่แล้วก็คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์จะมานะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็มานะกราบไหว้ทุกสายยานนะ อยู่นี่นี่จะกราบไหว้เมดนะกราบไหว้เมดทั้งเทพ ทั้งฤาษีทั้งนาคนะศรัทธาเบิดนะพระก็ศรัทธาเพราะว่ามีการทำวัดสวดมนต์อยู่เป็นประจำทุกวันเช้าเย็นนะทำ ไม่ขาดนะนี่แหละเขาเรียกว่าวัดนะวัดอยู่ได้ทุกที่ หากเราทำให้มันเป็นกิจวัตรนะ วัดอยู่ได้ทุกที่เด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นว่าวัดต้องมีโบสถ์มีศาลามี เมรุมีพระมี เณรหรือว่ามีพ่อออกไม่ออกพ่อขาวแม่ขาวนี่ วัดนี่อยู่ที่ตัวเรานะ วัดอยู่ทุกที่นะ แต่ว่าเฮาสิเฮ็ดให้มันเป็นวัดบ่แค่นั้นนะ อยู่นี่ก็สร้างขึ้นสร้างขึ้นเพื่อให้คนนะหลั่งไหลเข้ามานะหลั่งไหลเข้ามากราบไหว้บูชาพระก็ดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ดีที่จะได้สร้างขึ้นต่อๆไปเนี่ยสร้างขึ้นเรื่อยๆนะเป็นลานธรรม หรือมา ร่วมแรงร่วมใจกันสร้างนะมาสร้างไว้ให้คนรุ่นหลังรุ่นหลังเนี่ยได้เข้ามากราบไหว้หรือว่า เอฟ ซี ทั้งหลายผู้คนมีความศรัทธาในสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ มากราบไหว้พญานาคก็ดีมากราบไหว้ปู่ฤาษีก็ดีนะ มากราบไหว้องค์เทพก็ดีนะมาขอพรนะการขอพรนี่เนอะพี่น้องเนอะขอพรกับพระนี่เพิ่นว่า ให้ขอความแจ้งใสสว่างให้ขอธรรมนะ เออการขอพรนี่กับพระนี่อย่าไปขอโชคขอลาภอย่าไปขอถูกหวยเด้ พระมีไว้กราบไหว้ให้เพิ่นคุ้มครองให้แคล้วคลาดปลอดภัย ขออัดขอธรรมเพิ่นนะขอความรู้ความสว่างนะ ขอความสงบในใจเจ้าของนี่คือขอถูกต้องคือขอนำพระ พระเพิ่นบ่มีสมบัติให้ดอกเด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นว่าไปขอนำพระนำเจ้าเราก็มาจมว่าคือบ่ได้นอเพราะว่า ไปขอหลวงพ่อนั่นหลวงพ่อนี่ดังๆคือบ่ได้นอเพราะว่า เพราะว่าพวกเจ้าขอบ่ถูกนะ เออเออขอต้องขอสมบัติขอกับพญาครุฑกับพญานาคพวกเพิ่นมีสมบัติหลาย นะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพพยดานี่เพิ่นก็มี ของเพิ่นนะ หน้าที่ของเพิ่นนะ ขอเนี่ยให้เพิ่น ปัดเป่าสิ่งบ่ดีสิ่งรังควานนี่ก็ขอกับท้าวเวสสุวรรณ เพิ่นมีหน้าที่ของแต่ละบุคคลเพิ่นมีหน้าที่บ่คือกันนะขอต้องขอให้ถูกนะ เออมันจังสิได้มันจังสิสำเร็จเด้อขอพญานาคนี่ขอเรื่องการเงินขอเรื่องความรักจังซี่บ่ล่ะ ขอความสำเร็จนี่ก็ขอองค์พ่อพระพิฆเนศจังซี่บ่ล่ะความอุดมสมบูรณ์ความสำเร็จธุรกิจการงานจังซี่เด้ เออขอโชคขอลาภนี่ ขอนำตะปูผู้เพิ่นเอ่อ มีสมบัติหรือว่าเจ้าที่เจ้าที่ตรงนั้นนี่อดีตชาติเนี่ยมันมีอดีตชาติของเพิ่นที่จะต้องมา ให้โชคให้ลาภมนุษย์เพื่อแก้ไขกรรมที่เพิ่นเคยเฮ็ดไว้เพิ่นก็มีหน้าที่ของเพิ่นมันก็มีหลายแบบ เนาะนะปูตะปูนั่นตะปูนี่เจ้าพ่อนั่นเจ้าพ่อนี่ก็ว่ากันไปนะเออขอหวยนี่คือขอน้ำผีเออมันจังบ่ผิดกฎเพิ่นว่า ขอกับเทวดาเทวดาว่าผิดกฎว่าซั่น เทวดาว่าผิดกฎถ้าขอหวย นี่ขอน้ำผีอันนี้ก็ขอน้ำผีเนี่ย <coughs> ขอน้ำผีกับขอกับกุมารกุมารทองเด็กนี่เป็นจิตบริสุทธิ์กุมารนี่ก็มีแต่กุมารเฮี้ยนๆดอกอยู่นี่นะ เป็นจิตเด็กที่มาขออยู่ด้วยนะขออยู่ด้วยเป็นพวกที่เขาทำแท้งก็ดี หลายๆอย่างเป็นจิตกุมารเทพก็มีมา ฟังธรรมเสมอมาฟังสวดมนต์มานั่งสวดมนต์ด้วยกุมารที่นี่ต้องฟังธรรมนะ ผีที่อยู่ที่นี่ก็ต้องฟังธรรมสวดมนต์ฟังเสียงสวดมนต์เด้ แต่ว่าก็ขอน้ำเพิ่น เอาวันนี้เนาะพี่น้องเนาะคือจิพากันอยาก ใจจดใจจ่อแล้วแหละเออใจจดใจจ่อว่าโอ้ยคือนั่นปล่อยแท้ตัวเด็ดตัวดี เออของดีมันมักจะอยู่ตอนท้ายว่าซั่นว่า เอาให้ไปเสี่ยงกันไปล่องเบิ่ง ขอสามจุดเหมือนกันเด้งวดนี้แต่ว่าอันนี้ก็แล้วจะโชควาสนาของแต่ละคนเด้อให้พี่น้องไปล่องเบิ่งนะไปล่องเบิ่ง ให้อธิษฐานเอาอธิษฐานว่าโอ้ยคันผู้ขาพระเจ้ามีบุญกุศลเออมีบุญวาสนาที่จะได้ร่วมสร้างน้ำเพิ่นอาจารย์เจ๋งอาจารย์อุ้ยนะว่าซั่นว่า คันมีบุญก็ให้ข้าพเจ้ามีโชคน้ำเพิ่นนี่เด้อซั่นว่าคันได้แล้วก็ต้องมาเฮ็ดมาสร้างน้ำเด้พี่น้องเด้ บ่ซั่นเพิ่นเอาคืนเด้คำอธิษฐานนี่เทวดานี่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่หรือผีนี่เพิ่นสิเบิ่งสัจจะเด้ ผู้ใดมีสัจจะนี่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจะชอบนะพี่น้องเด้อสิ่งศักดิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่เพิ่นมักตัวคนมีสัจจะบ่แม่นว่าเว้าลอยๆพอดีแล้วพอได้แล้ว พอเจริญแล้ว บัดลืมคำเว้าเจ้าของ เพิ่นเอาคืนเบิดนะเจ้าสิหนาวเด้ นั่นแหละให้มีสัจจะแต่ว่าให้ลองตั้งจิตอธิษฐานเบิ่ง ว่าคันได้แล้วสิมาร่วมสร้างนำเพิ่นเพิ่นสร้างหยังน้อสำหรับเขามาเบิ่งนะเขามาเบิ่งว่าเพิ่นสร้างหยังเพิ่นมีโครงการอันใด เงินทุกบาททุกสตางค์เขามาเฮ็ดมาสร้างนี่แหละเนี่ยบ่ได้ไปไสเนี่ย บ่ได้เอาไป เอ่อเอามาใส่แบบว่าส่วนตัวไปกินเที่ยวแบบหรูหราปาร์ตี้เอออยู่นี่เฮ็ดเพื่อสร้างอย่างเดียวนะ เงิน เพราะว่าเฮาเกิดมานี่ มันบ่คือกันนะอาจารย์เกิดมาเพื่อสร้างนะเพื่อเฮ็ดคุณงามความดี เออ เอาพี่น้องคือจิตใจจดใจจ่อเนาะ <laughs> สิได้ปล่อยตัวเด็ดสามจุดได้มาเหมือนกันนะได้มาเหมือนกันสามตัวนะแต่ว่าจักสิสามตัวบ่เฮ้ยจักสิสองตัวแต่ว่ากับสามงวดนั่นล่ะที่เฮ็ดมานี่ลองเฮ็ดมาเบิ่งซื่อๆลองเฮ็ดเบิ่งว่ามันสิเข้าบ่ก็เข้ามาสามงวด งวดแรกนี่ทั้งบนทั้งล่างเลยนะ งวดเมื่อกี้เนี่ยมันบัดอั้นแต่ว่าก็ได้อยู่ลูกศิษย์ลูกหาก็ได้ผู้เพิ่นซื้อลอตเตอรี่ ผู้ซื้อใต้ดินว่าซื้อบ่ได้ก็เลยอดไปนะแต่ว่าผู้ลางคนก็ว่าซื้อว่าเขาจ่ายเครื่องนึงเออเครื่องนึงก็ยังดีอยู่ดอกว่าซั่นว่า ก็พอได้อยู่นะงวดนี้ก็ให้มาสามตัวก็ให้ลองไปตัดกันเบิ่ง ตั้งใจเอาเด้อพี่น้องเด้อนี่ ให้มีโชคมีลาภทุกผู้ทุกคนเด้อนี่เด้ออยู่นี่เด้อพี่น้องเด้อตัวเด็ดตัวดีนี่ ให้เบิ่งกันเอานะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นมาให้นะสิว่าอยู่นี่เอิ้นว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์หยังกุมารก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเออแล้วก็ที่ศาลครูร้อยแปดก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นเป็นคู่หวยเออเพิ่นล่มหายแต่จากไปตั้งแต่ปู่แต่ปู่แต่สมัยใดก็บ่จักเพิ่นเป็นคู่หวยเพิ่นให้มา เออกุมารทองให้มาก็ตัวเดียวกันเออศาลครูร้อยแปดก็ให้มาก็ตัวเดียวกันปู่ศรีสุธรรมก็ให้มาก็ตัวเดียวกันให้ไปเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้ออยู่ในนี้ล่ะนะตัวใดเด่นตัวใดรองก็ให้เบิ่งเอาโชคลาภให้บังเกิดสุขผู้สุขคนเด้อพี่น้องเด้อ ให้มีโชคมีลาภเออให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีสู้ผู้สุขคนเด้อลองเบิ่งลองเบิ่งวังนาค Channel เด้อพี่น้องเด้ออ้าววันนี้ก็ต้องขอ จบแต่เพียงเท่านี้เด้อสาธุสวัสดีพี่น้อง